สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศี มังกรนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ความรักชาวราศีมังกรเดือนตุลาคมนี้มีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวหรือดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปพร้อมกันเนาะ ถ้าหากเสียงแม่หมอไม่ดังอย่างไรนะคะ ก็ลองใช้หูฟังนะคะ เสียงแม่หมอจะแหบนิดนึงเนาะ ความรักชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ไพ่ของชาวราศีมังกรมีหกดาบเป็นไพ่หลัก แปด อ่า เก้าดาบอยู่รอบตัว สี่ดาบ ดาบล้อมตัว หมายถึง ตอนนี้คุณรู้สึก รอเวลาหรือว่ามีเรื่องอยู่ในหัวใจ กับความรัก นะในบางท่านที่อาจจะเกิดปัญหาแม่หมอเชื่อว่าท่านที่มีปัญหาที่เข้ามาดูแนวดูแนวโน้มถึงการ แนวทางนะคะ มากกว่าที่จะถ้าเราแฮปปี้มีความสุขดีอยู่แล้ว แม่หมอก็ขอให้ท่านผ่านนะคะ หกดาบ เก้าดาบ สี่ดาบ คุณอาจจะมีเรื่องแทงหัวใจ ก่อนหน้านี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลัง พัก มีความลังเล มีความรู้สึกคิดถึง คิดถึงเขาคนนั้น เก้าดาบ กับเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวดีๆ ทุกอย่างรอการกลับมา กำลังรอใครกลับมาอยู่หรือเปล่า The Tower มาอีก โอ้โหนะ อาจจะมีเรื่องฉับพลัน มีเรื่องราวที่ทำให้คุณสองคนมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา แล้วความรู้สึกของคุณคือพัก ตอนนี้ต่างคนต่างพัก สีดาบ ยังคิดถึงเขาอยู่ คุณยังมีความรู้สึก อยากต้องการความรู้สึกดีๆกลับมา อยากให้เขาคนนั้นกลับมายังมีความห่วงใย ยังมีความรู้สึกที่อยาก รั้งความรักครั้งนี้ให้กลับมาเหมือนเดิม ไพ่เจ็ดเหรียญคุณการรอคอย คุณรอเขารอหนึ่งถ้วย ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรอคอย เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อัศวินเหรียญหนึ่งดาบ เขากำลังคิดว่า กำลังตัดสินใจเช่นเดียวกัน อันนี้คือไพ่ออกมาแม่หมอก็จะพูด แต่บางราศีไม่ออกเราก็ต้องเปิดไพ่เพิ่ม ไพ่ใจเขาใจเรา แต่อันนี้คือ เขากำลังจะไปเหมือนกัน แต่เขาก็ไปไม่ได้ หรือตัวคุณเอง ก็ไปไม่ได้ กับความรักครั้งนี้ ที่เกิดขึ้นนะคะ กับชาวมังกร แต่ความคิดข้างในเป็นสีดาบ คุณคิด คุณคิดอยู่ในใจตลอดเวลา หนึ่งถ้วยคือความสุข คุณกำลังรอคอยความสุข คุณต้องการมีความคาดหวังจากตรงนั้น คุณยังพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุยต่อกับความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเสียใจ และยังไม่พร้อมที่จะ ก้าวออกไป คุณยังมีความลังเล ใจหนึ่งก็รัก ใจหนึ่งก็โกรธนะ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้น อาจจะเป็นคำพูด อาจจะเป็นอะไรที่ฉับพลันเร็วไป ทำให้คุณสองคนสองคนมีปัญหากันนะตอนนี้ ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ของความเหน็บหนาว ไพ่ของความรู้สึกไม่เข้าใจ ต่างคนต่างหันหลังให้กัน เอ่อ ต่างคนต่าง ไม่เข้าใจกัน สามไม้เท้า การคุ้นคิดไต่ตรองว่าจะอยู่หรือไป ไต่ตรองว่าจะอยู่หรือไปนะคะ อยู่ในช่วงที่ ชาวราศีมังกรกำลังคิดทบทวนอยู่ แต่มันเหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ยัง ยังรอเขา ยังมีความรู้สึกลังเล ยังมีความรู้สึกคุ้นคิด อยู่ในใจ ยังรอความสุข ยังรอ ว่าทุกอย่างจะดีขึ้น กับความสัมพันธ์ ตอนนี้ความรู้สึกของชาวราศีมังกรเราก็รู้แล้วว่านะคะกำลังอยู่ในช่วงของการกำลัง คิดกำลังคิดถึงเขาหรือ ยังตัดสินใจอยู่นะตอนนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูต่อ ตอนนี้คุณคิดอย่างไรกันแน่ แล้วเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรากันแน่นะคะ อันนี้แม่หมอจะเปิดไพ่สองชุดค่ะ ด้านล่างนะคะคือชาวราศีมังกร ด้านบนคือคนที่ชาวราศีมังกรกำลังคิดถึงอยู่ ด้านล่างชาวราศีมังกรแน่นอนนะคะมีเดวิลเข้ามาเป็นไพ่ของชาวราศีมังกรเองแล้วก็ ห้าถ้วยคุณมีความผิดหวัง มีความผิดหวังมีความรู้สึก คาดหวัง ไม่เป็นอย่างที่คุณคิด Tower อยู่ในตำแหน่ง ตลอดเลยไพ่ Tower ออกมานะคะมีเรื่องฉับพลันมีเรื่องไม่เข้าใจหรือ อะไรหลายอย่างมันแตกหักความไม่เข้าใจแน่นอนความผิดหวังเกิดขึ้น ใจหนึ่งคุณกำลังเรื่องนี้นะคะมันทำให้คุณตัดสินใจที่จะออกไปเด็ดขาดที่จะจากไปอยากจะจบ อยากจะ การตัดสินใจทุกอย่าง นะคุณอยากจะ ให้มันจบไปให้มัน คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการที่จะคุยนะตอนนี้คุณขออยู่ในที่ที่ของคุณนะชาวราศีมังกรนะคะ ความรู้สึกคุณผิดหวังมากๆมันเกิดจากอะไร แล้วเขาคิดมันเกิดจากที่คุณไปคาดหวังในตัวเขาแล้วเขา อะไรหรือเปล่าหรือความเงียบ หรือเขาเงียบหายไปหรือทำอะไรให้เราทำให้รู้สึก ตอนนี้เรายังไม่พร้อม แต่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ยังไม่ได้ไปไหนแต่ก็ยังนิ่งอยู่ที่ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอะไรนะคะ กำลังพยายามที่จะอยู่ตรงนี้มุมอยู่ตรงนี้นะความเศร้าเกิดขึ้น เขา อ๋อเขามีไพ่ไม้เท้า ไพ่ของเขามีไพ่ไม้เท้า หกไม้เท้าสามไม้เท้า งาน กำลังคิดคุณคิดเรื่องของงานคุณคิดเรื่องของ การทำงานหลากหลาย เข้ามา เขาก็มีไพ่พระเช่นเดียวกันนะคะไพ่ไฮโรแพน เขากำลังพยายามใจเย็นรวบรวมทุกอย่าง เรื่องของงาน เรื่องของความก้าวหน้า คุณก็มีชาวราศีมังกรก็มีไพ่พระเหมือนกันอาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเงียบนิ่ง เขาอยู่ในที่ของเขาหรือว่ารู้สึกว่าความรักของคุณมันไม่ก้าวหน้าหรือว่ารู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้กับเรา โชคชะตากำลัง ทำงานในดวงชะตาของเขาเขากำลังมุ่งไปเรื่องของงาน มุ่งไปเรื่องของการจัดการหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเดประดังเข้ามาและเขาค่อนข้างที่จะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ หรือหน้าที่การงาน มุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาทำอยู่ มุ่งมั่นกับเขาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณก็นิ่งเหมือนกันนิ่งจนคุณเหมือนกับเขาไม่มีเวลาให้คุณ คุณรู้สึกว่าคุณไปคาดหวังต้องการเวลากับเขาหรือเปล่า นะคะหรือเวลาเนี้ยช่วงนี้เขาโควิดด้วยเนาะ เขาอาจจะเงียบไปต่างคนต่างอยู่คนละมุมนะเขาก็มุ่งเรื่องของงานเรื่องของเงิน เรารู้สึกว่าเราโกรธอ่านะ <laughs> เรารู้สึกโกรธชาวมังกร แล้วก็มีราชินีถ้วยแล้วก็เดอะมูนตอนนี้เขาคิดไปถึงเรื่องของ งานของเขาที่เขาทำอยู่ตอนนี้กำลังมุ่งมั่น เขาพักอยู่ นะคะกำลังจัดการงาน หลายอย่างที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ นี่แหละค่ะมันเป็นไพ่ของชาวมังกรกับเขาคนนั้นถ้าสถานะกำลังคบคุยอยู่ก็เป็นช่วงที่ว่าเขากำลังมุ่ง เนาะจัดการหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเดประดังเข้ามาบางครั้งเวลาอาจจะไม่ได้ตรงกันหรือว่าเงียบหายไปบ้าง ในตัวของชาวราศีมังกรต้องพยายามเปิดใจตรงนี้ด้วยนะคะคุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขาจริงๆเขาไม่ได้มีอะไรนะเขาแค่ จัดการกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังเข้ามาแล้วก็หน้าหน้าที่สำคัญก็คือเขาอาจจะมีความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่สูงหรือไม่ก็ตัวเขาค่อนข้างจะ คิดเยอะหลากหลายตอนนี้เขากำลังเคลียร์กับความรู้สึกของตัวเองกับ ภาระหน้าที่อยู่นะคะ มองไปในทางที่ไม่มีอะไร แต่เรารู้สึกผิดหวังรู้สึกโกรธรู้สึกงอนอะไรหลายอย่างรวมตัวอยู่ตรงนี้แต่จะตัดใจก็คงไม่ได้นะยังรักเขาอยู่ ขอไพ่แนะนำค่ะแล้วเวลาจะ เป็นอย่างไรนะคะ บางครั้งคำพูดนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนสองคนไม่เข้าใจให้คนอีกฝ่ายเนี่ยคิดเยอะ ความเจ็บปวดนะหรือว่า ความไม่เข้าใจอะไรหลายอย่างคุณพยายามเข้มแข็งกับความรักครั้งนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง judgment เหมือนเหมือนกับอยู่ที่การตัดสินใจ สิ่งที่คุณคาดหวังตรงนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันกำลังอยู่ในช่วงที่ สภาวะแบบนี้ judgment นะทำอะไรมันก็จะเป็นไปตามนั้น เราทำดีก็ได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างประเดประดังเป็นไพ่ดาบที่ต้องเผชิญ แต่คุณกำลังปลูกกำลังสร้างคนคนนี้หรือใครคนหนึ่ง หรือว่าทั้งสองคนกำลังคิดสร้างร่วมกัน แต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็ต้องเข้ามาคุณพยายามที่จะ ประคับประคองและก็พยายามที่จะไปในทางที่ดี แก้ปัญหาไปในทางที่ดีทุกอย่างมันจะ ช่วยให้ทิศทางมันเป็นไปได้ดีมากขึ้น การเปิดใจรับนะคะซึ่งกันและกันไพ่ Empress ไพ่ Devil ความสับสนความพยายามหลายสิ่งหลายอย่างความจริงใจ สิ่งที่คุณเนี่ยแหละ ความจริงใจแล้วก็ไพ่แปด ถ้วยมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำมันด้วยความจริงใจความรักที่คุณมีให้กันก็เหมือนกับว่าคุณอย่าไปมองว่า มัน เป็นแค่ ชั่ววูบ หรือว่ามันเป็นแค่อารมณ์ เพราะความอารมณ์นี้มันจะทำให้คุณสองคนจากความจริงใจซึ่งกันและกันก็จะผิดพลาดหรือแปรเปลี่ยนไปได้ไพ่ Devil กับไพ่แปดถ้วยเข้ามาก็คือการเดินจากไปหรือความโกรธเคืองกันนั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วไพ่มีสองถ้วยและ The Star มันเป็นความแสดงของความจริงใจความชัดเจนถ้าคุณสองคนมีความรัก ที่ดีต่อกัน ซึ่งฝ่ายมังกรรู้สึกว่ายังจริงจังกับเขามากแต่บางครั้งการเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญ นะคะถ้าว่าเขาทำไม ทำไมเขาถึงเงียบบางทีเขาอาจจะต้องเจอเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราสองคนเข้าใจซึ่งกันและกันเปิดใจรับฟัง ความรักของคุณก็น่าจะมีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานะแค่คนคุยไม่ว่าสถานะที่กำลังคบคุยคุยกันอยู่ที่มีปัญหา นะเออไม่ว่าจะเป็นสถานะคู่แฟนนะคะหรือว่ากำลังปรงใจที่จะก้าวไปด้วยกันไปถึงความสำเร็จ ดังนั้นนะคะขอให้ ทั้งสองฝ่ายลองปรับจูนเข้าหากันและเปิดใจ และที่สำคัญดูจากหน้าไพ่วันนี้ของชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรค่อนข้างจะเฟลเนาะรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังแต่จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะพยายามปรับและพยายามเข้าใจเขาเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะกลับมาเองแต่เพียงแต่เราเป็นฝ่ายรอและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะความรักของคุณก็จะดีขึ้นแน่นอนนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจช่วยสำหรับชาวราศีมังกร นะจ๊ะอยู่ที่การสื่อสารอยู่ที่การ เข้าใจมากกว่าเรื่องของความรักของมังกรช่วงนี้แต่เรื่อง <coughs> ต่อไปแล้วกันนะคะต่อไป ต่อไปเราไปดูคนโสดกันบ้าง คนโสดค่ะของชาวมังกร ความรักชาวคนโสดชาวมังกรมีบ้างไหมนะกับความรักช่วงนี้นะคะ มีทิศทาง เป็นอย่างไรนะคะคนโสดชาวมังกรค่ะ โอ้ยโอ้ยไปแล้ว แย่เลยขอขอขออภัยนะคะ มือเร็วไปหน่อย อ่า <laughs> โอ้ย ขออภัยค่ะอ้าวต่อไปค่ะเราไปดูต่อ ไพ่ถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับความรักชาวมังกรคนโสดมีเกณฑ์ละนะตอนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยมีหยิบยื่นความสัมพันธ์ไพ่ออกมาสวยจังเลย มีนะคะมีคนที่ถูกใจอยู่บ้างมีคนเข้ามาให้คบคุยอยู่เหมือนกันนะคะหรือแม้แต่ความรักครั้งเก่าๆ return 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 กลับมานะคะรีมานะ หนึ่งถ้วย ความรักมีเกณฑ์กลับมานะคะมีเกณฑ์กลับมากับความรักครั้งเก่าและมีคนเข้ามาในช่วงนี้เนื้อหอมนะชาวมังกรนะคะ แต่ก็ยังคิดอยู่ไม่กล้าตัดสินใจ ไพ่ราชาเหรียญไพ่สิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะแล้วก็สองไม้เท้า มีเกณฑ์เรื่องของการงานการเงินค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะพอสมควรงานก็หนักเงินก็เยอะ งานก็หนักเงินก็เยอะนะชาวมังกรนะคะช่วงนี้ เขียนแม่หมอเปิดไพ่เยอะนะคะชาวมังกรคนโสดมีเกณฑ์ว่า ช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการทำเงินนะคะแล้วก็มีภาระหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องดูแลอยู่นะตอนนี้นะคะคนโสดมองไปเรื่องของความมั่งคั่ง มองไปเรื่องของเงินค่อนข้างเยอะนะคะต้องการที่จะสื่อสารต้องการที่จะทำรายได้ให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้คนโสดแต่เรื่องความรักมีเกณฑ์ได้พบนะคะมีคนเข้ามาอยู่เหมือนกันแต่เหมือนกับว่าเรายังไม่เปิดใจมีคนเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นแต่คุณรู้สึกว่าอืมคุณยังเป็นเดอะมูนอยู่เลยนะคะมันมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ต้องการเท่าไหร่นะกับความรักแต่ต้องการเรื่องของเงินแต่คุยได้ยังคุยได้เรื่อยๆหรือคนที่กำลังคบคุยอยู่ก็คุยกันไปได้นะแต่ไปเน้นเรื่องของ การเงินมากกว่า นะจ๊ะ มีความรักเข้ามาไหมช่วงนี้ก็มีนะคะมีมาเรื่อยๆนะบางครั้งก็บางท่านอาจจะเนื้อหอมด้วยซ้ำมีคนเข้ามาคุยหนึ่งสองสามสี่ถ้วยนะคะแต่กำลังเค้นหาอยู่ก็ยังไม่พอใจหรือเปล่านะตอนนี้นะคะยังไม่พึงพอใจหรือเปล่ากับความรักนะเน้นไปเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้เงินสะพัดนะอยู่ที่ความขยันแล้วก็งานเข้ามาตอนนี้มุ่งไปที่การงานการเงินมากกว่าความรักนะในช่วงเวลานี้ในเดือนตุลานะคะแต่ว่าเสน่ห์ก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะคะมีคนเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นและก็เหมือนกับเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่เท่านั้นเองนะจ๊ะสำหรับคนโสดชาว มังกรค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณนะคะมีอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยและหากเสียงไม่ดังอย่างไรนะคะก็ลองใช้หูฟังดูนะจ๊ะแม่หมอก็พยายามพยายามให้ดังกว่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะแล้วโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนรักษาสุขภาพขอให้ปลอดภัยทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ